ลัคนาราศีตุลกันยายนนี้ ดาวตัวเองได้ราชาโชค จังหวะมาถึงแล้วต้องทำแบบนี้ถึงจะรวย ทำยังไงไปติดตามชมกันได้เลยครับ สวัสดีครับมาพบกับอาจารย์เกรทเทวาโหราเพื่อมวลชนนะครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเดือนกันยายนนี้นะครับ เป็นเดือนที่ดาวใหญ่ๆเดินหน้าดาวราหูก็ย้ายดาวศุกร์ของเราก็ได้ราชาโชคโอ้โหอย่างนี้นี่ห้ามพลาดโดยประการทั้งปวงเลยนะครับ ฟังให้จบนะครับรับรองได้เฮกันดังเลยนะครับ แต่ครับเพื่อความแม่นยำครับ ดูดวงช่องอาจารย์เกรทเทวานะครับให้ดูลัคนาจะแม่นยำตรงกว่าราศีนะครับ เพราะราศีเหมือนทานยาครับลัคนาเหมือนเจาะเลือดครับเห็นไหมครับเจาะเลือดจะรู้ลึกรู้รายละเอียดในร่างกายเราหมดเลยนะครับ เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นก็ข่าวดีเช่นเดียวกันเพราะว่าอยากรู้ลัคนาบอกวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดจังหวัดเกิดที่ชัดเจนตรงไปตรงมานะครับ ไม่เอาแบบ ช่วงห้าโมงเย็นถึงหกโมงเย็นนะครับอันนี้กว้างไปนะครับอ่าแล้วเราจะผูกดวงให้ฟรีในคอมเมนต์นี้เท่านั้นนะครับถ้าบอกในช่องทางอื่นอาจจะไม่ได้รับการตอบนะครับ เราจะตอบให้ฟรีๆแล้วก็ไปฟังลัคนานั้นเลยครับจะเพิ่มความแม่นยำได้มากขึ้นครับและท่านใดสนใจดูดวงก็แอดไลน์ค่าครูตามนี้ได้เลยนะครับ และท่านใดนะครับที่อยากจะรู้ฉบับเต็มๆเลยนะครับของพระราหูย้ายครับของชาวราศีตุลไปฟังเต็มๆในคลิปที่หน้าปกแบบนี้ได้เลยนะครับรับรองครับจะได้รู้และวางแผนชีวิตได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ต่อมาครับก็ฝากไว้ด้วยสำหรับคนที่เพิ่งมาฟังเป็นครั้งแรกครับ กดติดตามสั่นกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับเพราะเราจะส่งคำทำนายดวงล่วงหน้าไปถึงบ้านถึงมือถือเลยนะครับก็แค่เปิดฟังครับแล้วนำไปประยุกต์ใช้ครับวางแผนในการดำเนินชีวิตท่านก็จะมีความสุขความสำเร็จได้เป็นอย่างดีเลยครับและบอกทางแก้ด้วยดีกับตัวท่านทั้งนั้นเลยครับกดติดตามสั่นกระดิ่งได้เลยครับ ทีนี้นะครับเราก็มาถึงคนที่อยู่ลัคนาราศีตุลนะครับแต่ถ้าท่านใดไม่รู้จริงๆครับเกิดราศีตุลก็มาฟังได้เช่นเดียวกันนะครับ ต้องบอกเลยครับว่าเดือนนี้ดาวประจำตัวเราคือดาวศุกร์นะครับจะย้ายสองรอบเลยครับแสดงว่าเราจะเดินไวเราจะคึกคักมีกำลังวังชา มีกระเป๋าเฟชชี่มากขึ้นครับโดยจะย้ายวันแรกคือวันที่สองกันยาครับและอีกครั้งหนึ่งวันที่ยี่สิบเก้ากันยายนนะครับตรงนี้ ดาวเสาร์ก็จะเริ่มเดินหน้าวันที่สิบเจ็ดกันยาเป็นต้นไปนะครับดาวพฤหัสเดินหน้าวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนครับ และดาวมฤตยูและดาวอังคารก็จะพักองศาครับตั้งแต่วันที่แปดและสิบแปดกันยายนตามลำดับครับ นี้เรามาดูกันเลยนะครับ นี่ครับตัวเราจะมีโชคมีชัยครับกันแน่นอนครับดาวศุกร์ย้ายมานะครับในวันที่สองกันยายนได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคครับ เรียกได้ว่าราชาโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชาไม่ต้องซื้อหาก็มาเองเห็นไหมครับ โอ้โหเป็นจังหวะที่จะเริ่มสบายมีโชคมีคนช่วยเหลือนะครับเหมือนพระราชาไม่ต้องซื้อหาก็มาเองมีอำนาจจะพูดจะสั่งจะทำอะไร ก็มีคนพร้อมจะฟังพร้อมจะปฏิบัติตามโอ้โหนี่มันเรียกว่าดีที่สุดในรอบปีก็ว่าได้นะครับ เห็นไหมครับ งานก็จะมีคนช่วยก็จะสบาย เพราะอะไรครับ เพราะดาวศุกร์เราดาวประจำตัวเราอะครับ ไปอยู่ในเรือนกรรมะการงานครับ ก็แปลว่าเรามีงานเยอะนะ แต่ไอ้ที่เยอะเนี่ยไม่ได้ทำคนเดียว มีคนช่วยครับ เพราะฉะนั้นไม่ลำบาก เหมือนพระราชาครับ เวลาทำงานเนี่ยก็จะมีคนข้าราชบริพารมาช่วยเหลือ เห็นไหมครับ ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้ เพราะนั้นก็เป็นจังหวะที่ดีในเรื่องของงานด้วย ก็ลุยต่อได้เลยนะครับ ตรงนี้ ต่อมาครับ เจรจาพามั่นคง อันนี้ต้องบอกนะครับว่าที่ชัดเจนก็คือช่วงที่ดาวพุธย้ายมาทับลัคนาเรานะครับ ก็คือวันที่ สิบเก้า กันยาไปแล้วนะครับ ช่วงต้นเดือน หนึ่งถึงสิบแปด นี่อาจจะพอได้บ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ถ้าเป็นวันที่ สิบเก้า กันยาไปแล้วนี่จะชัดเจนมากเลยนะครับ เจรจาพามั่นคงก็พูดเยอะๆ เจรจา งานขายงานพูดงาน present เต็มที่เลยครับ ทำให้สุดๆ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จครับ เพราะตัวเราก็ราชาโชคอีกไหมครับ พูดอะไรก็ดีไปหมดนะคนเชื่ออะไรแบบนี้เลยนะครับ จังหวะดีจริงๆนะครับ แต่การเงินครับต้องบอกเลยนะครับ มีสองจังหวะครับ ดีถึงกลางเดือนเท่านั้นนะครับ เพราะดาวอังคารเป็นตัวแทนดาวการเงินครับ จะเป็นเกษตรนะครับ แล้วก็เดินหน้าเนี่ยอยู่ถึงวันที่สิบเจ็ดนะครับ พอวันที่สิบแปดก็คือกลางกลางเดือนไปแล้วเนี่ยจะพักองศาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำอะไรให้รีบขยันให้รีบลุยทำให้เต็มที่สุดกำลังไปเลย ต่อให้ได้ราชาโชคแล้วเลยก็ยังต้องทำ เพราะเราเห็นไม่ใช่ไหมครับ พระราชานี่ก็ไม่ใช่อยู่เฉยๆนะ งานท่านก็เยอะนะครับ ต้องรับผิดชอบทั้งประเทศ เพราะฉะนั้นเราก็จะมีหน้าที่รับผิดชอบเยอะ แต่ดาวอังคารเราก็ขยันอยู่ก็ทำไปเลยครับ แต่ถ้าเป็นหลังกลางเดือนไปแล้วเนี่ย วันที่สิบแปดไปแล้วเนี่ย เงินมันอาจจะยึกยักยึกยักบ้างก็ไม่ต้องตกใจนะครับ หรือบางคนโชคดีครับ ได้เงินค้างเงินเก่า ลูกหนี้คืนเงินก็ได้เช่นเดียวกันนะ เพราะดาวยังได้เป็นเกษตราธิบดี แล้วจะมาแบบไม่ทันตั้งตัวเดี๋ยวบางทีเขาคืนก็คืนเลยอะทวงตั้งนานไม่ได้อยู่ดีไม่ทวงกลับได้อย่างนี้นะ เพราะดาวอยู่กับดาวมฤตยูเดี๋ยวมันจะมาแบบปุบปับฉับพลันนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ ต่อมาครับเรื่องความรักครับ โอ้โหเรียกว่าขึ้นเหมือนหุ้นเลยครับ ขึ้นขึ้นลงลงยังต้องลุ้นและยิ่งก็คือดาวความรักคือดาวอังคารแหละครับภพปัตตานีเนี่ยวันที่สิบแปดก็พักองศาอีกเห็นไหมครับต้นเดือนก็เหมือนจะดีนะแต่ก็ไปเจอดาวพระราหูอีกอ้าวแล้วพอวันที่สิบแปดอีก แต่ไม่พอนะสิบเก้ากันยายนเห็นไหมดาวพุธมาเล็งดาวอังคารคู่วิวาทะอีกก็มีเกณฑ์มีปากเสียงกับคนรักอีกเห็นไหมครับ ก็เลยบอกเลยครับต้องลุ้นมฤตยูก็ยังส่งผลอยู่ต่อให้พักองศาก็ พักครับแต่ก็ลดลงอ่ะไม่เยอะแต่ก็มีครับเพราะนั้นมันจะเป็นเหมือนเล่นกับฟันพบกันทีไรก็เรื่องใหญ่น้ำกับไฟถ้าไปก็ได้ก็ดีมันจะเป็นคู่กัดนะครับมันจะงองแงงงองแงงกันนิดๆหน่อยๆนะครับเพราะนั้นถ้าคนมีคู่ก็จะเป็นอารมณ์นี้ถ้าเป็นคนโสดก็ให้ประคองไปก่อนก็จะดีนะครับตรงนี้หรือมีก็ดูๆกันไปได้นะครับตรงนี้ เรียกว่าเจอกันบ้างเป็นบางครั้งบางคราวก็ยังดีนะครับอย่าเพิ่งไม่เจอเลยอย่างนี้ให้มันมีเขาเรียกน้ำหล่อเลี้ยงหัวใจเรานะครับเพราะยังไงดาวคู่เป็นเกษตราธิบดีก็แปลว่ายังเล็งกับตัวเราอยู่ก็แปลว่ามีมุมที่ได้เจอกันแต่พระองศาก็แปลว่าเอออาจจะเจอกันน้อยลงก็ได้เช่นเดียวกันครับ ต่อมาครับดาวพฤหัสครับตัวแทนของภพสหัชชะเป็นเกษตราธิบดีครับและเดินหน้าวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนเป็นต้นไปครับ โอ้โหสหัชชะแปลว่าการติดต่อเดินทางครับ แปลว่าหลังวันที่ยี่สิบเอ็ดไปแล้วนี่โอ้โหฉลุยเลยนะครับไปเลยครับ เจ้านายบอกให้ไปไหนหรือมีงานต้องไปติดต่อดีลลูกค้าที่ไหนใกล้ๆอย่างไรไปได้เลย นะครับดูแล้วจะไกลมากกว่าด้วยนะก็อยู่เริ่มกับดาวเสาร์ แนะนำให้ไปเถอะครับเพราะมันจะเกิดโชคลาภความสำเร็จได้ connection ใหม่ๆได้พบปะผู้ใหญ่สังคมใหม่ๆนะครับแล้วสังคมนี้จะทำให้เราเนี่ย เหมือนไปอีกระดับหนึ่งเลเวลหนึ่งทำให้เราแบบ สำเร็จมีชื่อมีเสียงอ่ะเป็นที่รู้จัก well known หรือถ้าใครช่วงนี้ทำออนไลน์นะทำ YouTube ทำ social marketing นี่จะฮอตมากจะปังมาก ลุยเลยลูกค้าจะเข้ามาทักมากจากช่องทางนี้นะครับเพราะนั้น ลุยเลยครับเอาตั้งแต่ต้นเดือนเลยก็ได้เพราะเดี๋ยวดาวก็ยี่สิบเอ็ดก็ย้ายเดินหน้าแล้วนะครับนี่ก็ลุยได้เลย ต่อมาครับครอบครัวสมานฉันท์ครับเพราะอะไรเพราะดาวเสาร์เริ่มเดินหน้าครับเต็มที่ในวันที่สิบเจ็ดกันยายนครับ นั่นก็แปลว่า ครอบครัว อ่าเริ่มดีขึ้นจากที่ผ่านมาอาจจะเจ็บป่วยไม่ค่อยสบายหรือคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับแต่พอเดินหน้านะแล้วอยู่เรือนดาวพฤหัสอีกอยู่บ้านดาวพฤหัสบ้านธรรมะธรรมโมไงก็จะเริ่มเคลียร์กันได้คุยกันได้ใครมีปัญหาครอบครัวก็จะบอกเลยว่าเริ่มดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับตรงนี้หรือมีเรื่องมีราวเกี่ยวกับบ้านรถที่ดิน ต้องเดินทางไปมาหาสู่ญาติพี่น้องบ่อยขึ้นก็เป็นเรื่องปกติเลยไปเถอะครับเดี๋ยวเขาจะให้อะไรดีๆกลับมานะครับ ต่อมาครับ ระวังการเปลี่ยนแปลงบริวารด้วยนะครับอันนี้ก็เกิดจากดาว ปุตตะคือดาวราหูไปอยู่มรณะไงครับก็มีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนช่วงนี้ดีนะเพราะว่าปุตตะที่ไปอยู่ในเรือนดาวศุกร์ดาวศุกร์ได้ราชาโชคครับเปลี่ยนแล้วก็จะได้โชคครับก็เปลี่ยนได้เช่นเดียวกันนะครับตรงนี้ก็ฝากไว้ด้วยเพราะนั้นถ้ามีมุมต้องเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้เลยนะไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะนั้นเดือนนี้ก็บอกเลยนะครับว่า ตัวเราจะมีโชคมีลาภก็ได้นะเพราะดาวโชคลาภคือดาวอาทิตย์อยู่ถึงกลาง อยู่ถึงกลางเดือนประมาณวันที่สิบหกกันยานะครับแล้ววันที่สิบเจ็ดดาวลาภะเป็นมรณะก็อาจจะไม่ค่อยมี นะครับ เพราะนั้นต้นเดือนนี้ลุยให้เต็มที่ครับบอกเลย กลางเดือนแล้วจะเบาลงนะครับตรงจุดนี้เห็นไหมฟังแล้วก็นำไปประยุกต์ใช้ได้เลยวางแผนชีวิตเพื่อความสุขความสำเร็จแต่ถ้าฟังแล้วยังไม่จุใจครับอยากตรวจดวงขึ้นมาทำไงนี่เลยครับการเงินการงานความรักโชคลาภสีมงคลเบอร์มงคลเลขมงคลลายเซ็นต่างๆนะครับทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกเข้ากูไปเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทเพียงเท่านั้นครับสนใจ add ไลน์ได้เลยครับเอสหกห้าที่ขึ้นกรอบสีแดงนี้นะครับ เราจะดูแบบไม่กักเลยครับให้หมดทุกอย่างนะครับเอาความทุกข์ที่มีมาความสุขความสบายกลับไปได้เลยครับ แล้วท่านใดนะครับฟังแล้วเป็นอย่างไรกันบ้างภาพสวยไหมรู้ลัคนาหรือยังถ้ายังไม่รู้วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดชัดเจนในคอมเมนต์นี้เท่านั้นนะครับ ผมจะผูกดวงบอกลัคนาให้แล้วไปฟังลัคนานั้นๆได้เลยนะครับจะแม่นยำมากขึ้นครับ ก่อนจากกันไปครับ นี่เลยครับ คลิปที่ต่อเนื่องกันเพื่อคนที่ท่านรักก็ได้นะครับ หรือฟังมาถึงตรงนี้แล้วยังไม่ได้กดติดตามใส่กระดิ่งครับ แนะนำครับกดได้เลยครับ เพราะมันจะมีการแจ้งเตือนส่งไปถึงบ้านท่านมือถือท่าน ก็ฟังก่อนรู้ก่อนก็รวยก่อนไงครับ มีปัญหาก็แก้ได้ก่อนครับ ดีๆต่อตัวท่านเลยกดได้เลยครับ อาจารย์เกตเทวาโหราเพิ่มมวลชน